ขนตามันไปติดตาหนึ่งเส้นยังไงหือ
มันม้วนเข้าไปข้างในมันแล้วมันไปทิ่มแบบนี้
ค่ะขนตายาวใช่ไหม
ได้มันเลยแบบเอาไม่ออกเอาเองไม่ออกเลยไปโรงพยาบาลแต่ว่า
ค่ะ
นานกว่านี้
พี่ยังเป็นแบบคุณนี่แหละแล้วพี่ทำไงนะ
ทำไงครับ
ขนตาพี่แข็งแข็งแบบคุณมากๆเลย
อืม
แทงไปทีไรเจ็บและคันทุกที พี่เลยต้องไปให้เขาดัดให้ <laughs> ดัดให้ขึ้น
ดัดขึ้นมาเลย
ใช่ พี่เป็นในช่วงอายุเท่าคุณแชมป์นี่แหละทำไมขนตามันแข็งแรงนะฮะช่วงหนึ่ง พี่ก็ไม่เคยต้องไปดัดขนตาดัดขนตาอะไรนะต้องไปทำ เพราะว่ามันแทงเข้าตาเจ็บแล้วก็คันด้วยนะ
อืมครับ
ต้องให้ขนตามันงอน <laughs> วิธีของพี่ โอ้ยไม่น่าเชื่อชีวิตนี้ต้องไปดัดขนตานะทุนอ่ะ ไม่เป็นไรมันก็เป็นเรื่องราวที่ตลกเหมือนกันนะ เป็นไงเรื่องราวของตลาดทางคุณก๊อฟทางด้านฝั่งของไอร่านะก๊อฟเขาบอกว่าตลาดมันย่อนะย่อรอบนี้ก็น่าสะสมหุ้นนะแล้วก็ไม่น่าหลุดผ่าน 490 มุมพี่แชมป์มองตลาดยังไงเชิญค่ะ
โอเคครับ โอเคสำหรับภาพ SET Index นะครับช่วงนี้ผมก็มองเป็นลักษณะของ sideway แหละนะครับก็จะเห็นว่าเมื่อวานเนี่ยมันมีช่วงเช้าที่โดนขายลงมาแต่ว่าตอนที่มันโดนขายลงมาในช่วงเช้าเนี่ย มันไม่หลุดแนวรับนะครับที่ 1520 ผม mark เป็น กรอบสีฟ้าไว้เลยนะครับเนื่องจาก 1520 เนี่ยเป็นแนวที่สำคัญมากนะครับยืนมาตลอดในช่วงหลังๆเนี่ยแตะ 1520 ปุ๊บมันก็มีแรงซื้อกลับ indicator ก็เป็นการเกิด bullish divergence แบบอ่อนๆแล้วกันเพราะว่าถ้าเกิด bullish divergence แบบชัดๆเนี่ยคือว่าราคาเนี่ยทำ lower low แล้วก็ indicator เนี่ยยกสูงขึ้นแต่กรณีนี้เนี่ยคือ RSI เนี่ยมันไม่ขนาดยกสูงขึ้นแต่แค่ไม่ได้ลงไปทำ lower low นะครับหรือว่ายืนได้แถวประมาณ low เดิมก็เลยเกิดรอบ technical rebound ขึ้นมาแต่เมื่อวานเนี่ยมัน rebound เร็วไปหน่อย rebound ขึ้นไปปิด gap พอดีนะครับที่ 1540 ซึ่งเป็นแนวต้านวันนี้มันก็เลยมีการถอยลงมานะครับภาพโดยรวมเนี่ยมันก็เลยยังเป็นลักษณะของการแกว่งตัวออกด้านข้างนะครับสำหรับ ประเด็นหนึ่งนะครับที่ผมอยากหยิบมาคุยในวันนี้นะครับ ก็คือ ปีนี้เนี่ยจริงๆถือว่าผมว่ามันเป็นปีที่ตลาดหุ้นไทยเนี่ย น่าจะยากที่สุดเลยในรอบ 4 ปีที่ผ่านมานะครับคือผมว่าปีเนี่ยปี 2023 เนี่ยปีนี้ยากกว่าตอนโควิดอีกนะครับคือโควิดเนี่ยมันเป็นปีที่เกิด panic sell คือในช่วง มกรากุมภามีนาเนี่ยคนเนี่ยกลัว panic แล้วขายนะครับคือถ้าเป็นตลาดแบบนั้นเนี่ยเราก็แค่ stop loss ทิ้งออกไปนะครับแล้วเวลาตลาดลงไปต่ำๆเนี่ยเราค่อยซื้อกลับนะครับมันก็เลยไม่ยากมากแต่ปีนี้มันจะเป็นลักษณะของการแบบซึมเป็นลักษณะของ sideway down ลงมานะครับ ผมเลยมองว่ามันค่อนข้างจะเก็งกำไรยากกว่า เวลาเป็น sideway down เนี่ยมันจะประเมินยากว่าตรงนี้สรุปมันลงสุดหรือยัง เวลามันมีการดีดขึ้นไปเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าเราตกรถหรือเปล่า เราอาจจะต้องเข้าไปซื้อใหม่นะครับ แล้วเวลาลงมาเนี่ยนะครับเราจะกลัวใหม่อีกรอบนึงว่าโอเค มันจะลงไปทำ lower low แบบนี้อีกหรือเปล่าเนี่ยนะครับมันเลยเป็นปีที่ค่อนข้างจะยากนะครับ ผมก็มีการพยายามจะ proof concept นี้ด้วยตัวเลขนะครับ เอาตัวเลขมาให้ดูเลยว่า มันปีนี้มันยากกว่าปีก่อนๆเนี่ยจริงหรือเปล่านะครับ ก็ย้อนไป 4 ปีแล้วกันนะครับ 2020 2021 2022 2023 นะครับ 4 ปีนะครับ ผมวัดความง่ายความยากยังไงนะครับ ผมก็คือไล่ไปดูเลยแต่ละวันเนี่ยนะครับ ว่าวันนั้นเนี่ย ตัว Market Breadth เนี่ย New High เนี่ยกับ New Low เนี่ย อะไรมันเยอะกว่ากันนะครับ สมมุติถ้าเกิดเราเปิดไปดูวันที่1เนี่ยนะครับ New High มากกว่า New Low อย่างเงี้ยเราก็ถือวันนั้นเป็นวันที่ง่าย สมมติวันที่2นะครับ New Low มากกว่า New High วันนั้นคือวันที่ยากนะครับ แล้วก็ทำแบบนี้ไปทุกวันเนี่ยแล้วก็หาเปอร์เซ็นต์มาว่ามันมีวันที่ง่ายกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าตัวเลขน้อยเนี่ย แปลว่าไม่ดีนะครับ คือแปลว่ามันเล่นยากนะครับ อย่างปี 2020 เนี่ยนะครับ ตัวเลขอยู่ประมาณ 27% 2021 เนี่ยตัวเลขคือ 98% ปี 2021 นี่คือง่ายมากนะครับ 2022 เนี่ยปีที่แล้วบางคนก็เริ่มบ่นว่ามันยากแล้วนะครับ แต่ปีที่แล้วตัวเลขมันประมาณ 48% นะครับ แต่มาปีนี้นะครับ ปีนี้นี่หนักสุดนะครับ 21% นะครับ เราคิดง่ายๆก็คือสัปดาห์หนึ่งเนี่ยมี 5 วันนะครับ ดังนั้น 1 วันเนี่ยคิดเป็น weight คือ 20% นะครับ ก็คือว่าเราเปิดเทรดมา 5 วันเนี่ยในสัปดาห์หนึ่งเนี่ยจะมีวันเล่นง่ายแค่วันเดียวนะครับ อันนี้ก็เป็นสถิติที่หยิบมาให้ดูนะครับว่าปีนี้เป็นปีที่ค่อนข้างจะยากมากนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดใครลงทุนแล้วท้อแท้นะครับ ผมว่า อย่าเพิ่งกังวลเกินไปนะครับว่าปีนี้มันยากจริงๆนะครับ โอเค เรากลับมาที่ภาพตลาดต่อนะตรงนี้มันเป็นลักษณะของ sideway นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวของ future แล้วกันนะครับสำหรับตัวของ future เนี่ย เวลาเป็น sideway เนี่ยนะครับเราก็ต้องพยายามหาจังหวะซื้อเมื่อมันมีการถอยลงมาที่ด้านล่างนะครับ เมื่อวานเนี่ยมันมีจังหวะซื้อหนึ่งที่สวยมากนะครับ ก็คือการลงมาที่เส้นค่าเฉลี่ย SMA 200 ในกราฟราย 30 นาที ตอนที่มันลงมาตรง SMA 200 ในกราฟราย 30 นาทีเนี่ยคือ 1940 ลงมาแตะเสร็จปุ๊บเนี่ย indicator เนี่ย RSI เนี่ยเกิด divergence แบบชัดเจนเลยนะครับ ดังนั้นเมื่อวานเนี่ยใครซื้อตรง SMA 200 เนี่ยแป๊บเดียวเนี่ยกำไร 10 จุด 10 กว่าจุดเลยนะครับคือขึ้นมาปิด gap ที่ประมาณ 950 นะครับ ตอนนี้มีจังหวะที่ดัชนีเนี่ยถอยลงมานะครับ แต่ถามว่าเป็นจังหวะในการเข้าซื้อหรือยังผมว่ายังนะครับ ถ้าเราจะเข้าซื้ออีกครั้งหนึ่งเนี่ยผมว่าอย่างน้อยต้องรอที่ SMA 200 นะครับประมาณ 942 ถ้าลงมาถึงแล้วมีสัญญาณการกลับตัวบางอย่างเนี่ยแถวนี้ก็เป็นจังหวะในการซื้อได้นะครับส่วนแนวต้านด้านบนตอนนี้ก็ประมาณ 957 นะครับเพราะว่า gap แรกที่ 951 950 เนี่ยปิดไปละแต่ gap หนึ่งแถว 957เนี่ยยังไม่ปิดนะครับตรงนี้เราก็รอจังหวะให้มันลงมาที่กรอบล่างใหม่แล้วค่อยซื้อนะครับหรือว่าถ้าจะไปเล่น short เนี่ยคือไปรอกรอบบนที่ 957 แล้วก็ short ลงมานะครับตลาดเป็น sideway ดังนั้นก็พยายาม long ที่ด้านล่างหรือว่าหาจังหวะ short ที่ด้านบนเอา ถัดมาเป็นตัวของราคาทองคำนะครับสำหรับทองคำในกราฟราย 60 นาทีหรือว่ากราฟราย 1 ชั่วโมงเนี่ยมันเป็นลักษณะของ sideway down นะครับเป็น sideway down ดังนั้นเวลาเราเก็งกำไรเนี่ยเราต้องพยายามซื้อให้ได้ที่กรอบล่างนะครับ ปลายสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยกรอบล่างมันจะอยู่ประมาณ 1930 ก่อนประกาศ non-farm เนี่ยคือประมาณ 1930 นะครับแต่สัปดาห์นี้เนี่ยกรอบล่างมันจะถูกกดลงมาเนื่องจากว่ามันเป็น channel ฝั่งลง แนวรับเนี่ยมันก็เลยอยู่แถวประมาณ 1927 นะครับถ้าซื้อเก็งกำไรก็ต้องรอ 1927 ส่วนแนวต้านเนี่ย 1950 นะครับแล้วก็ประมาณช่วง 1958 นะครับทองคำเป็นลักษณะของการรอย่อแล้วก็ค่อยซื้อนะครับ ส่วนราคาน้ำมันนะครับคือก่อนหน้านี้เนี่ยราคาน้ำมันเนี่ยเป็นสินทรัพย์ที่โดดเด่นมากนะครับปรับตัวขึ้นมาแรงมากเพราะว่าผ่านเส้นค่าเฉลี่ย 200 วันขึ้นมานะครับแต่ผมคิดว่าราคาน้ำมันเนี่ยก็คงต้องพักบ้างแหละนะครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ยอย่างกราฟรายวันเนี่ยเราเริ่มเห็นละว่ามี bearish divergence หน่อยๆนะครับดังนั้นตัวของราคาน้ำมันเนี่ยมันมีโอกาสที่จะพักลงมาบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูในกราฟราย 60 นาทีว่าถ้าเกิดมันพักลงมาเนี่ยมันจะมีแนวรับอยู่ที่ตรงไหนบ้างนะครับแนวรับแรกคือ 80.8 ก็คือ SMA 200 ชั่วโมง แนวรับที่2เนี่ยเราจะใช้เส้น up trend line ในการเป็นจุดรับนะครับก็แถวประมาณช่วง 79.6 นะครับ น้ำมันก็คือเรามองย่อนะครับแต่สุดท้ายน้ำหนักมันเป็นการย่อขึ้นมากกว่าดังนั้นเวลาเราเอาภาพตรงนี้มาประกอบกับการเล่นเก็งกำไรในหุ้นในกลุ่ม Energy เนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้นะครับว่าอย่าเพิ่งไล่ซื้อนะครับพยายามให้มันมีการย่อตัวลงมาก่อนเราค่อยซื้อสำหรับ หุ้นในกลุ่มของ Energy นะครับ ถัดมาเป็นแนวโน้มของค่าเงินนะครับสำหรับค่าเงินบาทตอนนี้มีการอ่อนค่าขึ้นมาเพราะว่าเบรกตัวเส้น SMA 200 นะครับแต่เป็นจังหวะ follow buy ไหมก็ซื้อตามไม่ทันนะครับเราต้องซื้อตอนที่มันเบรกเส้น 200 ที่ 34.5 นะครับตรงนี้ 35 ก็เป็นแนวต้านละถ้าผ่านได้ก็ 35.3 นะครับเงินบาทก็อาจจะอ่อนค่าได้อีกเล็กน้อย ส่วนตัวของค่าเงินเยนนะครับทิศทางหลักก็ยังเป็นการอ่อนค่าอยู่นะครับเพราะว่า เมื่อวานเนี่ยเราเห็นค่าเงินเยนเนี่ยลงมาที่แนวรับที่ประมาณ 141.5 แถวนี้นะครับลงมาทดสอบเนี่ยแนวต้านเดิมลงมาเป็นแนวรับนะครับการที่มันแนวรับมันรับอยู่แล้วมีแรงซื้อกลับมาได้เร็วเนี่ยแปลว่าเงินเยนเนี่ยอยู่ในรอบของการอ่อนค่านะครับเงินเยนมีโอกาสจะขึ้นมา 144 แล้วก็ขึ้นมา 145 ตามลำดับนะครับแต่ตรงนี้ก็คงไม่ใช่จังหวะในการไล่ตามเหมือนกันนะครับแล้ว2สกุลเงินเนี่ยเล่นตามไม่ได้เลยนะครับสกุลเงินไหนที่ยังพอเล่นได้นะครับก็จะเป็นตัวของ ยูโรดอลลาร์นะครับสำหรับยูโรดอลลาร์เนี่ยถ้าเกิดจะเล่นยังไงนะครับผมว่าตี pattern ของสามเหลี่ยมไว้นะครับในกราฟราย 60 นาทีนะครับตอนนี้กำลังทดสอบที่กรอบล่างอยู่ ถ้าเกิดหลุดเนี่ยก็คงต้องเล่นฝั่ง short ลงมาแต่ถ้าเกิดเบรกด้านบนเนี่ยก็เป็นลักษณะของการ follow long ด้านบนนะครับก็รอเล่นเมื่อเบรกสามเหลี่ยมนะครับถ้าผ่าน 1.10 ก็เปิด long นะครับแต่ถ้าเกิดหลุดต่ำกว่า 1.097 ตรงนี้เนี่ยนะครับก็เป็นจังหวะในการเปิด short ลงมาสำหรับยูโรดอลลาร์นะครับใครเล่นค่าเงินก็ สกุลเงินที่ผมคิดว่าพอเล่นได้ในวันนี้คือยูโรดอลลาร์นะครับ สำหรับถัดมาก็เป็นเรื่องของ Sector Rotation นะครับถามว่า sector ไหนที่ มีโอกาสจะเข้ามาในโซน leading ในสัปดาห์นี้เนี่ยผมว่ากลุ่มที่ดูน่าสนใจมากที่สุดเนี่ยจะเป็นกลุ่มอาหารและเครื่องดื่มนะครับอันนี้ก็เป็นกลุ่มที่ เตรียมเข้ามาในโซน leading ในสัปดาห์นี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูหุ้น แนะนำกันดีกว่านะครับสำหรับ performance ในสัปดาห์ก่อนนู้นเลยนะครับเราไม่ได้เจอกันนานมากนะครับก็ ถอยไปดูก่อนหน้านู้นวันที่ 18นะครับคือเราเจอกันล่าสุดก็คือช่วงวันที่18นะครับก็หุ้นแนะนำ3ตัวเราเนี่ยจะมี SCB TQM STPI นะครับ ดัชนีเนี่ยปรับตัวลดลงนะครับดัชนีลดลง 0.75% นะครับแต่หุ้นที่เราเลือกเนี่ย2ตัวมันลง SCB เนี่ยติดลบนะครับลบ 1.83 TQM ติดลบนะครับลบ 1.93 นะครับแต่ STPI เนี่ยบวกแรงมากนะบวก 9% ดังนั้นลบ 1% 2 ตัวเนี่ยกับเจอบวก 9% 1 ตัวเนี่ยเน็ตโดยรวมแล้วมันเลยเป็นบวกนะครับก็ทำให้สัปดาห์ก่อนนู้นเนี่ยนะครับเราสามารถชนะตลาดไปได้ 2.51% นะครับอันนี้เราก็มา วัด performance กันใหม่นะครับในสัปดาห์นี้ว่าจะมีตัวอะไรมาบ้างนะครับ ตัวแรกนะครับผมขอเลือกมาในกลุ่มของอาหารเครื่องดื่มแล้วกันนะครับเพราะว่าเป็น sector ที่เราคิดว่ามันน่าจะเข้าสู่โซนของ leading ได้นะครับตัวที่ผมเลือกมาเนี่ยเป็นตัวของ SNNP นะครับตัวนี้เราอาจจะไล่ภาพใหญ่ก่อนนิดนึงก็คือในกราฟรายสัปดาห์ สำหรับในกราฟรายสัปดาห์เนี่ยเราจะเห็นว่า SNNP เนี่ยอยู่ที่แนวรับละนะครับอยู่ที่แนวรับใหญ่ละ ภาพรายสัปดาห์ที่แนวรับใหญ่ ส่วนในกราฟรายวันเนี่ยนะครับในกราฟรายวันเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันเป็น downtrend channel แล้วตรงแถวนี้เนี่ยมันเป็นกรอบล่างของ downtrend channel แล้วนะครับดังนั้นมันก็เลยมีโอกาสที่ SNNP เนี่ยจะเกิดรอบ rebound ขึ้นได้จากจุดตรงนี้นะครับก็เลยแนะนำตัวของ SNNP เป็นหุ้นแนะนำตัวแรกนะครับแนวรับก็แถวประมาณ 20.7 แถวนี้ได้เลยนะครับถ้าต่ำกว่าแถวประมาณ 20.3 ก็ stop loss ส่วนเป้าหมายก็ 21.8 แล้วก็แถวประมาณ 22.3 ตามลำดับนะครับ ส่วนตัวที่2นะครับเป็นตัวของ เอาตัวนี้แล้วกันนะครับเอาตัวของ BYD แล้วกันนะครับเพราะว่ากลุ่มของ Finance เนี่ยนะครับผมก็คิดว่ามันก็ ลงมาลึกแหละนะครับเพราะว่ามันลงมาตั้งแต่เดือนกุมภาละแล้วก็ซึมลงมาเรื่อยๆเลยนะครับแต่ตอนนี้เราเริ่มเห็นพัฒนาการเชิงบวกขึ้นมาละสำหรับตัวของ BYD ก็คือว่า มีการเบรกเส้น 20 วันขึ้นมานะครับเบรกขึ้นมารอบนึงแล้วมีจังหวะถอยแล้วถอยลงมาเส้น 20 วันยืนได้ไม่หลุดละ Candle ก็มีสัญญาณการกลับตัวดังนั้น BYD เนี่ยมันน่าจะเป็นการย่อเพื่อขึ้นต่อมากกว่า แนวรับเราให้ไว้ 6.3 นะครับ stop loss ถ้าต่ำกว่า 6 บาท ส่วนเป้าหมายเนี่ย 6.8 แล้วก็ 7.2 สำหรับ BYD นะครับอันนี้เรามี long 2 ตัวละตัวที่ 3 ผมมองเป็นเอาตัวฝั่ง short บ้างดีกว่านะครับคือตลาดมันเป็น sideway เนี่ยมันก็ต้องมีตัวฝั่ง long แล้วก็มีตัวฝั่ง short นะครับสำหรับตัวฝั่ง short เนี่ยผมมองเป็นตัวของ WHA นะครับสำหรับ WHA เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูใน indicator ตัวนี้แล้วกันนะครับ MACD นะครับ สำหรับ WHA เนี่ยถ้าเราถอยกลับมาดูเนี่ยนะครับเวลาที่มันเกิดพวก MACD ตัดลงเนี่ยมันก็ มักจะเข้าสู่รอบของการพักตัวระยะสั้นได้นะครับ เวลามีการตัดลงเนี่ย WHA เนี่ยก็เข้าสู่ รอบของการพักนะครับรอบนี้จะมี fall บ้างนะครับแต่มาตัดตรงนี้อีกทีหนึ่งเนี่ยก็ปรับตัวลงมานะครับล่าสุดก็ถือว่ามีการตัดลงต่ำกว่าเส้น Signal ลงมาละนะครับอันนี้เป็น indicator คือ MACD เริ่มตัดลงละ ส่วน Pattern นะครับ Pattern มันจะเป็นทรงประมาณนี้นะครับ Low เนี่ยโอเคมันมีการยกขึ้นไปละนะครับ Low มีการยกขึ้นไป High เนี่ยมันก็มีการ High ก็มีการยกขึ้นไปแบบนี้นะครับมันก็เลยเป็นลักษณะของรูปแบบ rising wedge นะครับเวลาเป็น rising wedge เนี่ย ถึงจุดหนึ่งเนี่ยมันมีโอกาสที่จะหลุดลงมาได้ถ้าเกิดต่ำกว่าประมาณใกล้ๆตรง 4.86 มาเมื่อไหร่เนี่ยนะครับก็จะเป็นการ confirm สัญญาณลบของ indicator แล้วก็ pattern ด้วยนะครับดังนั้น WHA เนี่ยเราก็เลยมองว่าเป็นตัวแทนหุ้นในฝั่ง short ละกันนะครับเพราะตอนนี้ก็ ขึ้นมาเยอะโมเมนตัมเริ่มแผ่วแล้ว pattern ก็ฟอร์มรอลงละถ้าเกิดต่ำกว่า 4.86 ก็จะเป็นการพักตัวสำหรับ WHA นะครับก็สัปดาห์นี้ก็เลย
ไม่ค่ะ
มีหุ้นฝั่ง long 2ตัวนะครับแล้วก็ ฝั่ง short 1ตัวนะครับ
ค่ะหมายความว่า WHA นี้รอหลุด 4.86 แล้ว short เหรอฮะหรือว่า short ตรงนี้เลย
ผมว่าจริงก็ short แถวนี้ก็ได้นะครับหรือว่าถ้าเกิดจะเอาชัวร์ๆเนี่ยก็ต่ำกว่า 4.86 เนี่ยเราก็ค่อยเปิด short ตามลงมาก็ได้นะครับ
ก็ ถ้าคนมีหุ้นแล้วฮะ
คนมีหุ้นผมว่าก็
ก็ต้องขาย
พยายาม take profit ออกดีกว่านะครับเพราะว่า ปีนี้เนี่ยมัน ก็ขึ้นมาเยอะละนะครับก็จะเห็นว่าปีนี้ก็ตั้งแต่ 2023 คือเปิดมาแถวนี้นะครับเราขึ้นมาเยอะละ แล้วตัวของเพื่อนมันเนี่ยอย่างตัวของอมตะเนี่ยก็เริ่มโดนขายลงมาละนะครับคือ หุ้นในโซนสูงๆเนี่ยตอนนี้ก็กลายเป็นว่า มัน upside มันก็เริ่มที่จะตันๆมากขึ้นนะครับแล้วถ้าเกิดแบบหลุดแนวรับเนี่ยมันก็จะเป็นการพักตัวนะครับดังนั้นก็ถ้าเกิดมีอยู่ผมว่าก็หาจังหวะในการ take profit ดีกว่านะครับ
หุ้นกลุ่มนิคมนะฮะโดนแล้วล่ะ ทองคำบอกไปแล้วนะฮะเป็นกรอบนะฮะ ทองคำเป็นกรอบ1927กับ1950นะฮะรอรับ แล้วจะซื้อทองคำนะฮะ โอเคค่ะนี่ก็ประมาณนี้ ก็ตามกันไปนะสำหรับตลาด ส่วนทางด้านฝั่งของ YouTube มีคำถามต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วเรื่องหุ้น STPI ค่ะ
โอเคนะครับสำหรับ STPI นะครับ STPI เนี่ยมันเป็นหุ้นแนะนำของเราตอนนู่นนะครับตอน 18 เดือน 7 นะครับเราไปดูกันว่า 18 เดือน 7 ตรงนั้นมีอะไรทำไม เราถึงหยิบมาแนะนำตรงนั้นนะครับก็ มันคือแท่งตรงนี้นะครับ วันที่ 18 มันคือแท่งนี้
เนี่ย
นะครับมันคือแท่งตรงนี้ ถามว่าทำไมตรงนั้น STPI มันมีสัญญาณการกลับตัวนะครับมันก็มีการฟอร์มเป็น pattern แหละ เราก็จะเห็นว่า low เนี่ยมันไม่ทำ low ใหม่ละคือเวลาตลาดมันต่ำกว่าเส้น200ลงมามันคือจุดตรงนี้นะครับเวลาเป็นแนวโน้มขาลงเนี่ยเราก็ต้องรอไปเรื่อยนะครับรอไปเรื่อยจนกว่า ดัชนีเนี่ยจะไม่ทำ low ใหม่คือก่อนหน้านี้ก็จะมีแบบโอเค lower low lower low ลงมานะครับแต่ตรงนี้ไม่ทำ low ใหม่ ไม่ทำ low ใหม่เสร็จปุ๊บไม่พอนะครับRSI ก็ divergent ก็ชัดนะครับเพราะว่าตรงนี้ RSI คือ19ตรงนี้ RSI คือ33ก็คือยกขึ้นเร็วมาก ถ้าเราตีเป็นเส้น downtrend ลงมาเนี่ยก็จะเห็นเลยว่า มันเป็น pattern ของรูปแบบสามเหลี่ยมนะครับมันมีการ breakout ตอนวันที่ 17 นะครับเราเห็นช่วงเย็นเราก็เลยมาแนะนำวันที่ 18 ช่วงเช้านะครับก็เลยเป็นการ breakout ขึ้นมานะครับแต่ว่าตอนจุดตรงนี้เนี่ยมันก็ขึ้นมาจนถึงเส้นค่าเฉลี่ย 200 วันแล้วนะครับตรงนี้ก็เป็นแนวต้านหลักไปเรียบร้อยแล้วดังนั้นถ้าเกิดไม่มีของแล้วจะมาเล่นตรงนี้เนี่ยผมว่าค่อนข้างที่จะช้ามากแล้วสำหรับ STPI นะครับ 4.2 ก็เป็นแนวต้านละส่วนแนวรับคือ 3.8 ครับ
คุณแชมป์อธิบายดีมากเลยค่ะ คุณนะฮะ ส่วนนักลงทุนที่จะเล่นอมตะก็ยังไม่ได้นำใช่ไหมฮะมีคำถามมาพอดีเลย
ก็ยังไม่แนะนำนะครับมันอาจจะ pattern มันเริ่มเสียลงมาละนะครับเราลองมาดูอมตะเนี่ย อมตะเนี่ยคือมันมีการ break high เนี่ยปกติเนี่ยถ้าหุ้นที่แบบ break high ขึ้นไปเนี่ยทำ52 week high เนี่ยมันก็ควรจะต้องมีโมเมนตัมที่แบบแข็งแล้วก็เร่งตัวขึ้นไปต่อแต่สุดท้ายเนี่ยแนวที่มันเบรกคือ 23.6 เนี่ยเบรกเสร็จไปไม่ไหวนะหลุดลงมาเนี่ยมันก็เลยเป็นภาพของการพักตัวนะครับ MACD ก็เป็นโมเมนตัมเชิงลบเหมือนกันในช่วงหลังสำหรับ ตัวของอมตะนะครับดังนั้นภาพโดยรวมเนี่ยมันก็เข้าสู่ช่วงของการพักตัวนะครับก็ยังไม่ใช่จังหวะในการเข้าซื้อครับ
ค่ะ โอเคมีคำถามต่อเนื่องนิดหนึ่งนะฮะในเรื่องราวของตลาดตอนนี้เองในส่วนของ CPO กับ CP Extra ซื้อสะสมลงทุนได้ไหม มีคำถามทั้งสองทางนะฮะ
สำหรับ CPO นะผมว่ารอก่อนดีกว่านะครับเพราะว่ามันเมื่อวานเนี่ยมันโดนขายค่อนข้างแรงนะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยลงมาแถวแนวรับเราก็ยังไม่เห็นด้วยซ้ำว่ามันจะยืนได้หรือยังตอนนี้กำลังทดสอบอยู่ประมาณใกล้ๆตรง 59.25 เนี่ยถ้าหลุดเนี่ยอาจจะลงต่อก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดโอเคไม่หลุดเนี่ยยืนได้เนี่ยเราค่อยกลับมาซื้อนะครับตรงนี้ก็ปล่อยเอาสู้ไปก่อนเราค่อยรอเลือกข้างเมื่อมันเกิดผู้ชนะว่า ฝั่งซื้อเนี่ย รับอยู่หรือว่าฝั่งขาย ขายได้รุนแรงกว่านะครับเรารอจังหวะให้เขาต่อสู้กันเสร็จแล้วเราค่อยไปเล่นตามดีกว่านะครับเราไม่จำเป็นต้องมาเบสว่าแนวรับเนี่ยจะรับอยู่หรือเปล่านะครับหรือตัวของ
CP Extra
CPA Extra เนี่ยนะครับตัวนี้ผมว่า ถ้าให้ผมลุ้นเนี่ยถ้าถามว่าต้องเลือกจริงๆระหว่าง2ตัวเนี่ยน่าซื้อตัวไหนผมมองว่าCP Extra เนี่ยน่าซื้อมากกว่านะครับเพราะว่าถึงมันจะหลุดลงไปเนี่ยผมก็ยังคิดว่า RSI เนี่ยก็มี Divergence เนี่ย
อ๋อ
ช่วยหนุนอยู่นะครับถ้าเกิดชอบกลุ่ม Commerce เนี่ยผมว่าอาจจะเอาตัวนี้มากกว่าในตัวของ CPO นะเพราะ CPO มันเริ่มหลุดแนวรับลงมาแล้วก็
ยังดิ่งอยู่
Divergence เหมือนว่าจะไม่ได้เกิดเท่าไหร่นะครับก็เน้นตัวที่ลงมาแล้วมี Divergence ดีกว่าครับ
ซื้อห้างโลตัสมากกว่าซื้อเจนอะไรเซเว่นอีเลฟเว่นนะจ๊ะ ลองดูเพราะว่าหลายท่านเคยตาม CPALL กับ 7-Eleven แล้วก็โลตัสนะ ตอนนี้โลตัสสวยกว่าค่ะ ต่อไป อีกท่านหนึ่งถาม BTS กับ TU ค่ะ
BTS นะครับ BTS เหมือนหลุด pattern นะครับ คือ เส้น up trend มันหลุด ดังนั้นกราฟ BTS ก็ถือว่าไม่ค่อยสวยนะครับ
อุ้ย
ส่วนตัว TU เนี่ย TU กราฟดีนะครับ TU เนี่ยผมชอบในกราฟ ในตัวของ MACD นะครับ เนื่องจากว่าตอนที่มันลงมาตรงโซนด้านล่างตรงนี้เนี่ย มันมีการทำ bullish divergence ใน MACD นะครับ แล้วก็มีเวลาให้เราซื้อนานมากแถว 13 บาทเนี่ย แล้วเวลาสมมติ 13 บาทโอเค สมมติซื้อไม่ทันแล้วกันนะครับ ซื้อไม่ทันเสร็จปุ๊บเนี่ย มันก็มีจังหวะ เร่งขึ้นไปแรงๆนะครับ แบบเริ่มมีจุดสนใจตอนวันที่ 31 เดือน 7 นะครับ ถึงไม่ทันเนี่ย มันก็ใจดีนะครับ อีก 2-3 วันเนี่ยก็ถอยกลับมาใกล้ๆตรง 13 บาทให้ซื้อนะครับ อันนี้ขึ้นไปด้านบนอีกแล้วนะครับ ผมก็คิดว่า TU เนี่ยถ้าถอยลงมาเนี่ยก็เป็นจังหวะในการซื้อได้นะครับ แต่ว่าพยายามซื้อตอนย่อดีกว่านะครับ ไม่ค่อยอยากให้ซื้อตอนที่มันเร่งตัวขึ้นไปแรงๆนะครับ ก็รับใกล้ๆตรง 13 บาทเหมือนเดิมนะครับ ส่วนแนวต้านเนี่ย 14 แล้วก็ 14.5 ครับ
ขอบคุณมากหลายท่านบอกว่าหนีงานมาทักทายโอ้ยน่ารักมากเลย ส่วนท่านผู้ชมเนี่ยที่กำลังชมอยู่มีใครทักทายหรือมีใครทักกดไลค์กดหัวเราะกดยิ้มมาให้กดเศร้ามาก็ได้นะฮะอ่ะก็กดมาได้นะฮะนักทุนอ่ะในเรื่องราวของข้อมูล ส่วนทางด้านอื่นๆเดี๋ยวเราตามกันต่อกับพี่แชมป์นะมีนักทุนติด XO รู้สึกพี่ปิ่งแนะนำมันก่อนนะฮะเดี๋ยว ให้นักทุนอีกนิดหนึ่งฮะ XO
XO ผมว่าต้องระวังการพักเหมือนกันนะคือตอนนี้ผมว่าไอ้หุ้นที่มันแบบอยู่โซนสูงๆเนี่ยมันก็มีสัญญาณที่ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับอย่าง XO เนี่ย เราก็จะเห็นว่าโห bearish มันก็ชัดเหมือนกันนะครับคือ ตอนนี้มันพุ่งมาแรงๆเนี่ยโหตอนนั้น RSI นี่คือพีคมากนะครับ86ดังนั้นเวลามันขึ้นมาทำ higher high เนี่ยมันยากที่ RSI เนี่ยจะแบบจะขึ้นมาทำเกินแบบ86นะครับอย่างล่าสุดเนี่ย RSI มันแค่66นะครับคือหายไปประมาณ20นะครับก็หายไปเยอะเหมือนกันแล้วก็ตอนนี้หลุดต่ำกว่า SMA 20นะครับบางคนอาจจะบอกว่าก็หลุด SMA 20เนี่ยอาจจะเป็นการหลุดแบบหลอกๆก็ได้นี่รอบที่แล้วเนี่ยยังเป็นการหลุดแบบหลอกๆเลยนะครับตอนนี้มันหลุด SMA 20เนี่ย ทำไมรอบนี้มันหลุดแบบ หลอกๆแล้วสุดท้ายมันกลับมายืนได้นะครับ แต่รอบเนี่ยผมว่าการหลุด SMA 20เนี่ยเรื่องใหญ่กว่าเยอะนะครับคือรอบนี้ที่มันเป็นการหลุดหลอกเนี่ยเพราะว่าตอนนั้นเนี่ย Divergence ก็ยังไม่มีนะครับ RSI ก็ยังไม่มีสัญญาณลบ แล้วตรงนั้นเนี่ย slope ของเส้นค่าเฉลี่ยเนี่ยก็ยังเป็นบวก แต่ตอนนี้สังเกตนะ slope ค่าเฉลี่ยเริ่ม flat ละคือโมเมนตัมมันไม่ได้เป็นขึ้นเหมือนเดิมละนะครับเทรนด์ก็เริ่มแบบนิ่งๆละและ RSI ก็มี Divergence ละดังนั้นหลุด SMA 20เนี่ยผมว่ามีโอกาส XO เนี่ยจะถอยลงมาพักมากกว่าครับ
ทีนี้นักลงทุนบอกว่าติด24 บาทคัดหรือถัวดี
ไม่ถัวอยู่ละนะครับผมว่าหาจังหวะคัดดีกว่าครับ
ชัดเจนนะพี่วรรณพรพี่แชมป์บอกหาจังหวะคัดนะไม่ต้องถัวค่ะ แกถามมาพอดีถัวหรือรอคะ ให้คัดตายละแกคงไม่คัดแน่เลยแกจะรอนะ <laughs> ถัวหรือรอถัวหรือรออ่ะไม่ใช่คัดอ่ะพี่แชมป์ให้เลือกให้แกหน่อยถัวหรือรอ
ถ้าถัวหรือรอก็ต้องรอนะครับเพราะว่ามันผมไม่เห็นสัญญาณถัวเพราะสัญญาณลบมันก็ค่อนข้างจะเยอะนะครับ
โอเค ได้เลยอ่ะก็ประมาณนี้ขอบคุณมากเลยค่ะพี่แชมป์สำหรับข้อมูลในช่วงหุ้นทิมตานะฮะเดี๋ยวตามพี่แชมป์ต่อนะฮะนักลงทุนในช่วงจับจังหวะลงทุนค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะก็ส่งท้ายกันในช่วงนี้กันนะคะนักลงทุนส่วน